สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตเอกสารอีกหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะก็คือเอมี่นะคะได้รับ ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วตอนที่ส่งเอกสารตัวนี้มาเนี่ย ก็จะมีเอกสารตัวนี้ก็คือก็คือจะบอกรายการทั้งหมดนะคะว่า เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะมีหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็สองก็คือไอ้ตัวนี้ เอ่อตัวนี้ก็คือที่มันเป็นเอ่อ 외국국적불행사서약서 อันนี้ก็คือจะเป็นใบที่ เราสัญญาว่าเราเอ่อก็ก็คือตัวนี้ทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็ใบจริงๆที่เขาส่งมานี้เราก็เขียนนะคะเขียนจดหมายแล้วก็มันจะมีซองจดหมายมาใช่ไหมคะเอมี่ทำการเขียนแล้วก็ส่งกลับไปให้ที่ตมเรียบร้อยแล้วนะคะพอหลังจากอันนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นขั้นตอนนี้นะคะ ตัวนี้ สามนะคะก็คือจะเป็นการสัญญาว่าเราจะไม่ใช้สิทธิต่างชาติในเกาหลีนะคะตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าเว็บไซต์นะคะแต่เอมี่จำไม่ได้อันนี้คือให้ให้สามีทำอะค่ะอันนี้ไปที่สำนักงานเขตแล้วก็ไปทำก็ได้นะคะหรือไม่ก็ถ้าใครแบบว่าสามีทำให้ได้ผ่านทางออนไลน์ก็จะสะดวกมันก็จะสบายเราเข้าไปตามเว็บไซต์เนี่ยค่ะแล้วก็จากนั้นให้เราทำนะคะแต่ว่าเราต้องดาวน์โหลดอีกแอปหนึ่งนะคะทุกคนมันจะเป็นแอปแบบ Pass ตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วก็มันจะทำควบคู่กับเว็บไซต์นี้นะคะก็ให้คุณสามีทำก็ดีที่สุดนะคะหลังจากนั้นพอหลังจากที่ทำตัวนี้เสร็จเนี่ยเราจะได้รับเอกสารนะคะเป็นอันนี้เราปริ้นออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ หลังจากที่เราได้เอกสารตัวนี้เสร็จนะคะเราก็นำเอกสารตัวนี้นะคะ ไปที่ชุมินเซ็นเตอร์นะคะหรือว่าเขตที่เราอยู่นะคะ นำไปแล้วก็ก็จะเป็นขั้นตอนนี้นะคะ주민등록신고ก็จะเป็นการแจ้งเราเข้าทะเบียนบ้านนะคะแจ้งเราเข้าทะเบียนบ้านเอมี่ก็ไปคนเดียวถ้าถ้าสามีใครว่างก็ไปกับสามีก็ได้นะคะเมื่อเราไปปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะก็จะนำเอกสารมาให้เรากรอกนะคะเราก็กรอกไปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะมันจะเป็นเอกสารตัวนี้เอมี่ไม่ได้ถ่ายเอกสารมานะคะหลังจากนั้นพอเราแจ้งเข้าทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเขาจะถามเลยว่าเราจะทำบัตรประชาชนไหมพอว่าเราบอกจะทำบัตรประชาชนเกาหลีเลยเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอกสารอีกตัวนึงมาให้เรากรอกนะคะ เวลาแจ้งเข้าตรงเนี้ยเดี๋ยวเอมี่ใส่รายละเอ่อเอารายละเอียดให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอกสารมันจะเยอะนิดนึงนะทุกคนมันก็เลยจะวุ่นวายนิดนึงนะคะมันเป็นเอกสารที่ถ้าสมมุติว่าสามีเราไปแจ้งเอาเราเข้าทะเบียนบ้านใช่ไหมคะก็จะเป็นข้อมูลของเรากับสามีเราปนๆกันนะคะคนที่เอาไปแจ้งเองก็เอมี่ก็ทำเองคนเดียวเขียนว่าเออเป็นข้อมูลของตัวเองทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีข้อมูลของสามีก็คือมันจะมีต้องต้องรู้ก็คือว่าเลข ไอ ดี card ของคุณสามีนะคะอ๋อตัวนี้เอ่อเราต้องไปเขียนใส่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าพนักงานถามว่าเราจะทำบัตรประชาชนไหม ก็เจ้าพนักงานก็จะเอาเอกสารอีกตัวหนึ่งให้กับเรานะคะ ให้กับเราให้กับเราเสร็จปุ๊บเราก็กรอกข้อมูลนะคะ เราก็กรอกข้อมูลไป พอกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บก็เจ้าหน้าที่จะเรียกไปที่โต๊ะเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้เราสแกนนิ้วนะคะ เหมือนจำได้ไหมคะว่าเราเวลาเราทำบัตรประชาชนครั้งแรกหรือว่าเราปั๊มลายนิ้วมือค่ะเออทำเหมือนแบบนั้นเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแบบเอออันนั้นนะก็คือเราก็จะสแกนเออนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย นิ้วโป้งอะไรเงี้ยซ้ายขวาเอ่อซ้ายขวาหมดเสร็จแล้วก็มันก็จะสแกนทั้งห้านิ้วบ้างสี่นิ้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะสแกนทั้งหมดนะคะ ก็สแกนเสร็จปุ๊บก็เอ่อเจ้าหน้าที่ก็ทำการเออเวลาสแกนนิ้วอาจจะยากนิดนึงนะทุกคนเออมันก็จะอันนี้นี่เออเรานิดนึงอะค่ะ แล้วก็จากนั้นพอสแกนอะไรเสร็จเจ้าหน้าที่ก็กรอกข้อมูลอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ จะเป็นเอกสารตัวนี้นะคะ อ่าจะมีเอกสารตัวนี้ให้เรามานะคะ อ่ามันก็คือแทนบัตรประชาชนของเราค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันคือขั้นตอนยังยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อของเกาหลีได้นะคะ อันนี้มันคือขั้นตอนของทำบัตรประชาชน โดยใช้ชื่อไทยของเราใช้นามสกุลของเรา เราต้องทำบัตรออกมาก่อน แล้วจากนั้นก็เราถึงจะไปที่ศาลแล้วขอถึงจะขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลได้นะคะ อันนี้ก็ถ้าบัตรตัวจริงออกมานะคะ ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะ เจ้าหน้าที่จะส่งข้อความมาให้เราแล้วหลังจากนั้นก็เราถึงจะไปรับ บัตรประชาชนตัวจริงได้นะคะ ก็หลังจากบัตรประชาชนออกมาเสร็จปุ๊บ เราถึงจะนำบัตรประชาชนของเราเนี่ยไปที่ศาลแล้วก็ไปขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็พอถึงตอนนั้นก็อีกขั้นขั้นตอนหนึ่งนะคะ พอเปลี่ยนอันนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็อาจจะ ถึงจะได้มาทำบัตรประชาชน อันนี้ก็ได้บัตรประชาชนเกาหลีตัวจริงเหมือนกันค่ะ แต่ยังเป็นชื่อนามสกุลไทยของเรานะคะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องไปที่ศาลอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปไปขอเปลี่ยน แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะเอาที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนั้นนะคะแล้วถึงจะไปที่ชูมิเซ็นเตอร์อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปทำบัตรประชาชนเป็นชื่อนามสกุลของเกาหลีหนึ่งรอบ แล้วถึงจะไปทำบัตรถึงจะไปทำพาสเกาหลีหรือว่าทำอย่างอื่นนะคะถึงจะได้นะคะ ก็ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่บัตรประชาชนของเราออกเสร็จปุ๊บนะคะ ภายใน สามสิบ วันนะคะภายในเดือนหนึ่งเราต้องเอา alien card ของเราอะค่ะ alien card ที่มันเป็นบัตรต่างด้าวของเราค่ะ ต้องไปคืนให้กับเจ้าหน้าที่นะคะอืมก็ถือว่า ถือเป็นอันว่าเราเป็นคนเกาหลีเรียบร้อยนะคะ เย้ ก็ตอนที่ <coughs> ขั้นตอนของอะไรเอ่ยขั้นตอนที่สามนะทุกคนออบอกนิดนึงก็คือว่าของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรสัญญาว่า มันจะมีสองขั้นตอนก็คือว่าอาถ้าสมมุติว่าอย่างคนจีนหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่สามารถที่จะถือสองสัญชาติได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องเขียนตัวนี้ก็คือแบบ สละสัญชาติเลยนะคะ แต่ว่าของคนไทยก็คือดีหนึ่งอย่างก็คือเราแค่เราแค่มาเซ็นสัญญาว่าเราจะไม่ใช้สิทธิ ของคนต่างชาติในประเทศเกาหลีก็คือเราจะไม่ใช้สิทธิของความ ความเป็นไทยของเราเนี่ยมาใช้กับที่เกาหลี อย่างเช่น เกาหลีมีสวัสดิการสำหรับคนต่างชาติเนี่ยเราก็จะหมดสิทธิ์ตรงนั้นไปนะคะ อืมก็เราก็จะไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ